สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอนะครับแนวทางสามตัวบนนะครับสองตัวบนนะครับในส่วนของเอ่อ เอ่อคลิปที่ผ่านมานะครับตรงนี้ผมจะรวบรัดไปเลยนะครับในส่วนของ ตัวเด่นนะครับเรามาดูตัวเด่นที่ให้ไปเบื้องต้นนะครับหลักร้อยสามและแปด สิบนะครับสาม ห้า แปด เก้าหน่วยนะครับหนึ่ง สอง เจ็ด แปดนะครับเบื้องต้นผมจะใช้หลักสิบก่อนนะครับสาม หนึ่ง สาม สอง สาม เจ็ด สาม แปด ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด เจ็ด แปด แปดแล้วก็เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า แปดนะครับจับคู่ได้แบบนี้นะครับผมนะตรงนี้นะครับเราจับคู่ได้สองตัวบนแบบนี้นะครับก็จะเป็นสาม หนึ่ง สาม สอง สาม เจ็ด สาม แปดนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า เจ็ด ห้า แปดนะครับ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด เจ็ด แปด แปดนะครับ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า เจ็ด เก้า แปดนะครับได้รวมๆแบบนี้ก็เยอะนะครับนะเยอะ ดูเยอะนะครับผมก็จะ ชี้เป้าหรือว่าจับคู่หรือว่าตัวที่ชอบนะครับก็จะเป็น สามแปดนะครับ สาม แปด เก้า เจ็ดนะครับสาม แปดกับเก้า เจ็ดนะครับนะตรงนี้ถ้าที่ที่ ผมจับให้หรือว่าเลือกให้ถ้าไม่ชอบผ่านได้นะครับผมนะอันนี้คือเป็นเป็นในรูปแบบของสองตัวบนนะครับนะลองแคปหน้าจอดูหรือว่าลองจดเอาไว้ก็ได้นะครับมาดูหลักร้อยเรานะครับจะเป็นเลขสามกับเลขแปดนะครับนี่เด่นหลักร้อยจะเป็นเลขสามกับเลขแปดนะครับถ้าผมให้อ่าหรือว่าจับคู่ให้นะก็จะเป็นสาม สาม แปดนะครับแปด สาม แปดนะครับนะ สาม เก้า เจ็ดนะครับแปด เก้า เจ็ดอะไรเงี้ยนะครับผมนะตรงนี้นะครับลองพิจารณาดูถ้าไม่ชอบผ่านได้นะครับเป็นอะไรที่ง่ายมากถ้าไม่ชอบในตัวเลขที่ผมจับคู่ให้ผ่านได้นะครับผมนะหรือว่าถ้าชอบในกลุ่มนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับอาจจะมีโอกาสหรือว่าแนวโน้มนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับนะลองดูลองพิจารณาดูนะครับนะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ